พลพรรคนักปรุง plus
วิธีการต้มอกไก่ให้ นุ่ม ไม่แข็งกระด้างนะครับ เพื่อนๆนำอกไก่เนี่ยใส่ลงในหม้อพร้อมด้วยน้ำสะอาดใส่ให้ท่วมนะครับ ใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่เลยนะครับนำไปตั้งไฟครับผม ให้ไก่กับน้ำเนี่ยร้อนไปพร้อมๆกัน พอน้ำเดือด ปิดฝา ปิดไฟ พักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้อง เราจะได้อกไก่ที่สุกพอดีไม่แข็งกระด้างครับพักจนเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะฉีกเป็นเส้นๆนะครับสำหรับเบคอนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยก็พอครับทอดให้กรอบครับเราก็ตั้งน้ำให้เดือดครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้มเส้นพาสต้าไปด้วยครับเส้นรุ่นนี้จะมีความใกล้เคียงกับเส้นสดนะครับพาสต้าแบบเส้นสดของอิตาเลียนนะครับตัวนี้เส้นลักษณะนี้ที่คล้ายๆกับริบบิ้นนะครับเขาจะมีชื่อว่าตาเลียตาเล่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเฟสตโยล่านะครับนั่นหมายความว่ามีไข่นั่นเองนะครับเส้นของเขาจะมีความแตกต่างจากเส้นที่รุ่นที่ไม่มีไข่นะครับรุ่นแบบนั้นจะมีลักษณะ al dente นะครับกรึบๆนิดหนึ่งที่แกนกลางแต่เส้นรุ่นนี้จะนุ่มๆนะครับเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบอยากให้ลองจริงๆนะครับเดี๋ยวน้ำของเราเดือดแล้วนะครับเราจะใช้เวลาในการต้มอยู่ที่6นาทีซึ่งระหว่าง6นาทีที่เราต้มเส้นพาสต้านะครับพลก็จะค่อยๆทำซอสไปด้วยครับใส่เนยตามลงไปครับผมเราจะผัดหอมของเราให้ใสดีครับใช้เวลาประมาณ5นาทีครับใส่กระเทียมครับพยายามใช้ไฟอ่อนๆนะครับใส่วิปปิ้งครีมครับ ใส่มัสคาโปนครับตอนนี้เราจะลดไฟต่ำๆเลยนะครับและชีสพาร์เมซานขูดครับตอนนี้เส้นของเราจะได้แล้วครับตักเส้นออกจากความร้อนนะครับ เราใช้น้ำต้มเส้นนะครับใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ตัวซอสครีมซอสเนี่ยข้นเกินไปใส่เส้นลงไปครับคลุกเคล้าเบาๆนะครับปรุงรสอย่างง่ายๆพริกไทยดำครับเบคอนครับไก่ฉีกครับผม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆครับพาสเล่เล็กน้อยครับเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ง่ายๆเท่านี้ก็สามารถเป็นพาสต้าจานพิเศษในเทศกาลปีใหม่ได้แล้วครับอยากให้ลองทำกันดูลองดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ